ครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ที่ขอนแก่นนะเพื่อนๆก็พามาอยู่ที่ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาขอนแก่นเนาะตรงนี้เรียกว่าถนนอะไรครับ
ถนนเหล่านาดี
เหล่านาดีเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยปตท.ก่อนถึงปตท.นะก็มีรถกระบะเพียบๆเลยแล้วก็มีรถเก๋งด้วยคันแรกครับ Vios อย่างนี้รถปีเท่าไหร่เอ่ย
คันนี้เป็นรถปี17
ปี17ที่นี่ราคาเปิดอยู่ที่
420,000 บาท
420,000 บาทได้ Vios ละเรียบร้อย ส่วนคันนี้เป็น Honda
ปี
City
ใช่ค่ะรถปี19
นี่ ปี19ใหม่ๆเลยราคาเปิดอยู่ที่
480,000 บาท
480,000 บาทเดี๋ยวขออนุญาตหลบร่มดีกว่าเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ มันร้อนนะเพื่อนเดี๋ยวเครื่อง iPhone เนี่ยมันจะร้อนนะเดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็เห็นเหมือนกันว่าเป็น Fortuner
ใช่ค่ะ
รถเดิมบาง
ใช่
นี่ Fortuner ครับราคาเปิดอยู่ที่
950,000 บาท
950,000 บาทโหประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะ
ใช่
อันนี้มาดูที่ปีละปีรถอยู่ที่ปี
ปี 16
16 ปีก็
เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปสุดขับ 4 โหขับ4ด้วยเครื่องน่าจะ
ใช่ ใช่
2.8 ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง2.4
2.4 อยู่แต่ว่าได้ขับ4เนาะประมาณนี้ ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนรถกระบะนะเพื่อนมีแบบว่าให้เลือกแบบ
อันนี้เป็นปี21
เนี่ย มีให้เลือกแบบเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาถามโปรโมชั่นของเดือนนี้กันก่อนดีกว่าน้องน้ำโปรโมชั่นครับสำหรับที่นี่เดือนนี้มีอะไรบ้าง
เดือนนี้นะคะก็ออกรถ9 บาทนะคะ
เดือนนี้ กำเงินมาแค่9 บาท
ใช่
ออกรถได้เลย
ใช่ค่ะขับฟรีตลอดปี65เลยนะคะ
แล้ว แล้วก็พอ9 บาทเสร็จปุ๊บถ้า ออกรถกระบะเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับฟรีตลอดปี65ไปผ่อนอีกทีก็คือปี66มกราเลยโอ้โหโปรโมชั่นเดือดจัดนะให้นี่แล้วก็ที่สำคัญมีอะไรอีก
ใช่ ใช่ รับประกันหลังการขาย1 ปีค่ะ
ให้ไปเลยเต็มๆรับประกันหลังการขาย1 ปีเครื่องเกียร์
ใช่
สองนี้นะมีอะไรก็รับประกันหลังการขายไปเลย1 ปี
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะ
แถมประกันภัยชั้น1ให้ด้วย
โอนทะเบียนเปลี่ยนป้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ฟรีค่าจัดค่าโอนอ่ะพูดง่ายๆก็คือประกันชั้น1เนี่ยที่ว่าเนี่ยคือทุกคันเลยปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่กักเลยนะเพื่อนๆขับไปอย่างเดียวคือเติมน้ำมัน มีเงินเติมน้ำมันอย่างเดียวคือจบเลยแค่นั้นเองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยออกได้ทุกอาชีพ
ใช่ ใช่
แล้วก็เครดิตดียิ่งดีใหญ่ฟรีดาวไปเลยโอ้โหสบายหายห่วงซึ่งคันนี้ใหม่มากนะ
ใช่ ใหม่มากค่ะรถ
เนี่ยดูจากสติกเกอร์นะตัวนี้ใหม่กิฟเลยนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นรถปีเท่าไหร่เอ่ย
ปี64แล้วค่ะ รถใหม่ของรีโว
ปี64เลยอ่ะ ปี64ราคาครับผม
ราคาที่720,000 บาท
720,000 บาทซึ่งประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณเป็นแสนอ่ะป้ายแดงประมาณ800,000
ใช่
กว่า ประมาณนี้นะ ก็เป็นรีโวนะ นี่ตัวนี้เก่าลงมาหน่อย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างรถปีเท่าไหร่คันนี้
ตอนนี้เป็นรถปี19ค่ะเป็นตัว
ปี 19เกรดตัว
E
E ราคาเปิดอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่600,000ค่ะ
600,000 เท่านั้นเอง
ใช่
ได้ละปี19ด้วย
ใช่
ก็ใหม่อยู่นะขอดูภายในนิดนึงนะ สีดำสวยนะไม่มีรอยขนแมวเลยนะ
ใช่
เจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะเพื่อนๆดูโอ้ยเบาะหนังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะหุ้มเองเนาะ
นี่นะคะที่ใหม่
เออเจ้าของเดิมน่าจะไปหุ้มมานะดูสวยมากเลย ดูสปอร์ตมากเลยเพื่อนสีดำเดินด้ายแดงเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรละ เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed เนาะแล้วก็พวงมาลัย power นะครับมีวิทยุ CD ได้นะครับ มี3โหมด มี Eco Power แล้วก็ Normal นะครับ โอเคผ่านเลยอะภายในเขาสวยว่ะ ถือว่าทางนี้ก็คัดรถมาดีนะ
ใช่ทางร้านมีโปรโมชั่นช่วยซับดาวให้อีก
ซับดาวให้อีกซับดาวให้ในที่นี้หมายความว่า
ราคาตั้งขายเท่านี้ช่วยซับดาวลูกค้าอีก30,000ทุกคัน
30,000ทุกคันคือซับดาวไปเลยเต็มๆ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็คือจะ save ในการผ่อนลงมาหน่อยประมาณนี้ส่วนคันนี้ไปเรียบร้อยละจองละ
ใช่
ถ้ารถจองแล้วนี่จำไม่ได้เลยนะนี่เงาตาแตกนะเพื่อนๆโห สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่คือเงินสดสามารถลดได้
ลดได้
อ่ะคร่าวๆน้องน้ำให้ได้เท่าไหร่ถ้ามุดคน
อ่า30,000 ถึง 40,000ได้
คันแล้วแต่ไซส์แล้วแต่รุ่น
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยให้ไปเลย 3,000 ถึง 40,000 ซึ่งเขาก็เปิดราคากลางๆเนาะ
ใช่ ใช่
ไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำจนเกินไปก็ถือว่ารับได้กับการที่รับประกันเครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งก็ถือว่าไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะ
ใช่
เป็นนี้โอเคมากเลย ก็อันนี้ก็เป็น Mazda BT 50เป็นไงครับ
ใช่ เก้า
ปี19ยกสูงโปร
ใช่
ปี19ราคาครับผม
480,000ค่ะ
480,000ก็อย่างว่าเป็นแบรนด์รองก็ถูกลงมาหน่อย
ใช่
ถ้าคนไม่ซีเรียสอ่ะมาตัวนี้เลยไฮเลเซอร์ยกสูง ลุยน้ำท่วมได้ นี่ใส่ซิ่งก็มี
ใช่ค่ะแต่งให้เรียบร้อยค่ะ
นะ พร้อมแต่งเหมือนกันครับที่นี่ เป็นไงบ้างเอ่ยรถปีเท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้เป็นรถปี64ค่ะ
ปี64ราคาเปิดอยู่ที่
ใช่ 590,000
590,000ได้ทรงนี้แล้วเรียบร้อย
ใช่
ก็ไม่เตี้ยจนเกินไป
ใช่
ไม่ล้นด้วยตรวจสภาพผ่าน เห็นไหม ด่านก็ได้นะน่าจะรอดอยู่นะเหลี่ยมๆนิดนึงน่าจะรอดขึ้นอยู่กับดุลพินิจพี่ตำรวจเขา ประมาณนี้นี่ก็ซิ่งเหมือนกันอีกหนึ่งคันเป็น4ประตูซิ่งมาเลย
ใช่
เจ้าตลาดเป็นไงบ้างครับคันนี้รถปีเท่าไหร่
ตัวนี้เป็นรถปี17
ปี17ราคาเปิดอยู่ที่
480,000 บาท
480,000 บาท ถือว่า ราคาโอเคเลยอ่ะ
แต่คันนี้มีเจ้าของแล้ว
จองแล้วด้วย
ใช่
ช้าไปด้วยนะคันนี้ส่วนคันนี้มียัง
ยังไม่มีค่ะ
ก็เป็น Z Edition
ใช่
Z ตัวนี้
เป็นหน้าใหม่ปี21
ปี21เลย
ใช่
21ครับราคา
ราคาอยู่ที่580,000
580,000ก็คือ น่าจะเป็นตัว E ป่ะ
ไม่ใช่ตัว E
เกียร์ตัวไหน
เป็น Z Edition
Z Edition
ST
อ๋อตัวคล้ายๆตัวเริ่มต้น
ใช่
เพราะว่าได้ล้อแม็กมาแม็กสวยมากนะขอบ18นี่ยางเป็นของซูเม็ก ยางก็ถือว่าโอเคนะ แม็กสวยมากเลยอ่ะข้างหลังออฟลึกมากข้างหน้าก็ประมาณนึง คันนี้สวยคันนี้สวย
แม็กใหม่ยาก
ได้แม็กใหม่ยางใหม่เนาะ ส่วนคันนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้นะคะเป็นรถปี ราคาอยู่ที่550,000
550,000รถใหม่ๆเลยคือรถปี 21 550,000เป็นไททันตัวเตี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
เน้นความเดิมทุกอย่างเดิมหมด ก็เป็นทางเลือกนะประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเลขไมล์ละ
ใช่
ส่วนคันนี้ก็ตัวเหมือนแบบแต่งเหมือนคล้ายๆยีราฟแคะแต่ยกสูงขึ้นมาหน่อย
ใช่ ยกตัวสูงขึ้นมา
ยกสูงขึ้นมาหน่อยเป็นไงบ้างครับรถปี
ปี21เหมือนกัน
21เหมือนกันราคาเปิดอยู่ที่
590,000 บาท
590,000 บาทแบบนี้ละเรียบร้อยนี่เราก็จะดูแบบเร็วๆไปเลยนะส่วนคันนี้เป็นไงบ้างตู้ทึบ
ตู้ทึบนะคะจะเป็นปี18ค่ะ
ฮะ ปี18ไปพร้อมทรงนี้เลย
ใช่ตู้ใหม่นะคะ
ตู้ใหม่ด้วยราคาเปิดอยู่ที่
480,000 บาท
480,000 บาทพร้อมวิ่งทำมาหากินส่ง แฟกได้ส่งไปรษณีย์นู่นนี่นั่นได้หมดเลย
ใช่ ลงเล่มให้เรียบร้อย
ลงเล่มให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเสียเวลาต่อแถวจดเพราะเรามีบริการเรียบร้อย
ใช่
ข้อดีของการซื้อเต็นท์ก็ประมาณนี้ส่วนคอกเป็นไงบ้าง
ส่วนข้อนะคะตัวนี้จะเป็นรถปี17ค่ะ
ปี17ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ 450,000 บาท
450,000 บาทได้พร้อมทำมาหากินบรรทุกวัวบรรทุกทุกอย่างได้เลย
ใช่ จ้ะ
ส่วนอันนี้จองแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยวยุ่งเขาโซนนี้ไล่มา อันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้ก็จะเป็นโตโยต้า
โตโยต้า
ใช่ค่ะรถปี21เหมือนกันค่ะ
โหรถที่นี่ใหม่ทุกคันนะ
ใช่ค่ะไม่น้อยนะคะ
มี2 อย่าง ไม่เก่าเบื่อก็ ไม่ใช่เก่าเบื่อเลยอาจจะผ่อนไม่ไหว
ใช่
ประมาณนี้ก็มาอยู่ที่นี่ละเรียบร้อยรถปี21ไม่น้อยแน่นอนอ่ะ
ใช่
ปี21ราคาครับผม
580,000 บาท
580,000เป็นตัวเตี้ย
ใช่
ตัวเตี้ยแค่นี้ก็พอใช้งานละเรียบร้อย สีก็ไม่ซ้ำใครดีนะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันแต่มีให้เลือกสามสีใช่
ตัวเตี้ยเหมือนกัน โอ้โหมาเต็มๆ3สีอ่ะเพื่อนๆสีเทานั้นโดนจองมาละอันนี้สีดำยังไม่มีเจ้าของนะราคาครับผม
580,000 บาทเช่นกัน
580,000 บาทได้ทรงนี้เรียบร้อยรถปี21เหมือนกัน
ใช่
ก็ที่นี่นะเพื่อนๆจอดร่มด้วยแล้วก็ไม่มีนกด้วยก็คือปลอดภัยเรื่อง สีเสือเลยนะโอเคความสะอาดก็โอเคผ่านเลย ส่วนอันนี้ก็ตัวเตี้ยไททัน เป็นไงบ้างเอ่ย
ตัวนี้เป็นปี 20ค่ะ
ปี20หน้ามากับหน้าใหม่ๆเรียบร้อยหล่อๆปี20ราคา
ใช่ ราคาอยู่ที่530,000 บาท
530,000 บาทได้แบบนี้ละเรียบร้อย ก็สวยดีนะทรงเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะส่วนโตโยต้าก็จะเป็นแบบมนๆ
ใช่
แล้วแต่ชอบ ส่วนอันนี้ก็ปีลึกมาหน่อย
ใช่ค่ะปี
ดูจากหน้ามันเก่า
16ค่ะ
ปี16เป็นได้
เป็นสี่ประตู
4 ประตู
ตัว E ตัวรองท็อปค่ะ
ตัวเป็นตัวรองท็อปปี16ราคาเปิดอยู่ที่
550,000 บาท
500,000ประมาณ550,000นะได้แม็กเป็นแม็กเขากวางนะ
ใช่
ลายยอดฮิตขอบ18มา น่าจะใช่มาดู ยางใหม่อ่ะที่เห็นเพื่อนๆเลยนะยางใหม่ขอบ18ก็ถือว่าพร้อมซิ่งเลยพร้อมใช้งาน ดู detail เจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับมีพื้นอุกกาบาต ไม่มีร่องรอยการเจาะการบรรทุกหนักเลยทั้งสิ้นดูจากทรงแล้วเป็นรถแบบรถใช้งานบ้านๆทั่วไป ภายในก็ยังเป็นเบาะ กำมะหยี่ ไม่ใช่กำมะหยี่เป็นเบาะผ้าอยู่ มันก็ไม่อมความร้อนนะเวลาจอดตากแดดนะก็ ถือว่าโอเคนะภายในดูสวยสะอาดเลย ไมล์คร่าวๆเท่าไหร่เอ่ยคันนี้
คันนี้มาอยู่ที่แสนต้นๆใช่
แสนต้นๆเทียบกับปีเราก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
มีกุญแจครบเรียบร้อยทุกดอก
ใช่
นี่กุญแจครบนะ ไมล์ก็ประมาณ102,000กว่าโลเองเมื่อกี้เห็นแวบๆกระจกไฟฟ้ามีครบ
เป็นไมเดิม
รับประกันไมล์แท้ทุกคันแล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ
ใช่ ใช่
ตัดต่อตัวถังให้ปวดหัว ประมาณนี้ถือว่าโอเคคัดรถมาดีมาก
รถที่เต็นท์เรามีเล่มทุกคันนะคะ
ก็สามารถมีเล่มสามารถโอนได้ทุกคันทั่วขนส่งไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้
ใช่ ใช่ ใช่
ประมาณนี้จะซื้อไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อไปโอนเองก็ได้เราก็ยิ่งมีส่วนลดให้ยิ่งดีเลยประมาณนี้
ใช่
อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ขอให้มีที่นี่พอประมาณซื้อที่นี่พอนะเบอร์โทรให้น้องน้ำฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรนะคะจะมีอยู่2เบอร์นะคะก็จะเป็นเบอร์085นะคะ 751
อ่ะฮะ 085 751
6024
6024อันนี้เบอร์ติดต่อ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการไก่
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการไก่ได้เลยแล้วก็เบอร์ของ
แล้วก็เบอร์น้ำนะคะ
น้องน้ำเองเบอร์
085ค่ะ
085
521
521
9602ค่ะ
9602ใช่ไหม
ใช่
ก็ติดต่อ น้องน้ำได้เลยอันนี้ ID Line เบอร์เดียวกันไหม
เบอร์เดียวกัน
ทั้ง ID Line และเบอร์โทรนะเพื่อนๆเป็นเบอร์เดียวกันก็เข้ามาสอบถามมันก่อนไม่ต้องกลัว พร้อมยินดีที่จะขายทุกคันประมาณนี้โอเคคลิปนี้ยังไงขอบคุณน้องน้ำมากครับขอบคุณครับนี่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ